สวัสดีครับสวนสมสิน วันนี้วันที่ 20 กันยายน 2564 นะครับ คลิปนี้ผมสั่งไอ้ ต้นฝรั่งมา2ต้นนะครับ จากสวนที่สุพรรณ สาเหตุที่ผมบอกวันที่เพราะว่าต้นไม้ที่เราซื้อเนี่ยต้นฝรั่งเนี่ยนะครับมันจะมีผลกับไอ้เรื่องของวันที่วันเวลาเพราะว่า ถ้าเราย้อนกลับมาเราจะรู้ว่าวันที่ประมาณนี้เดือนนี้ ราคาเขาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าต้นฝรั่งเนี่ย ราคาเขาจะผันผวนนะครับ สมมุติว่าต้นนี้ถ้าอีกสักเดือน2เดือนนี้ราคาเขาน่าจะลงกว่านี้อีกนะครับ แต่คือเรารอไม่ได้เราก็ต้องรีบซื้อมาเพื่อเพาะพันธุ์นะครับเพื่อขยายนะครับ ถ้าซื้อก่อนมันก็จะแพงแล้วก็ ข้อดีก็คือ เราสามารถขยายแล้วก็สามารถขาย ยังพอขายได้นะครับหรือเราปลูกไว้ในสวนเนี่ยเราก็จะมีก่อนเขา บางต้นบางสายพันธุ์เนี่ยเขาก็จะมีราคาที่แพงกว่านี้มากๆนะครับ เดี๋ยวเราลองมาแกะดูข้างในเลยนะครับ เจ้านี้ถือว่าการแพ็คใช้ได้นะครับ กล่องแน่นหนา และตรงนี้เขาจะเขียนว่าด้านบนนี่ครับด้านบนก็คือ ปลายของไม้นะครับปลายกิ่งไม้จะไปทางนี้ เพื่อให้ขนส่งเขารู้นะครับเขาจะได้ไม่เอาตรงปลาย ทิ่มลงนะครับ มาดูข้างในนะครับ สั่งมา2ต้น ดูต้นไม้ว่าโอเคหรือเปล่า เดี๋ยวมาทางนี้ดีกว่านะครับ อันนี้ เดี๋ยวอันนี้วางก่อน เดี๋ยวขอตัดแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับแกะออกมาเรียบร้อยนะครับการแพ็คนี้ ถือว่าดีมากครับ อีกอย่างหนึ่งคือชื่อพันธุ์นะครับนี่ครับ เขาเขียนแล้วเขาห้อยติดไว้อย่างนี้ดีนะครับ เวลาเราปลูกไปเราก็ติดเราจะได้ไม่ลืมนะครับอันนี้เป็นพันธุ์เพชรน้ำหนึ่งนะครับ ส่วนมากที่ผมสั่งก็เป็นไส้แดงนะครับ อันนี้หงซินนะครับ หงซินปาล่าชื่อเขานะครับ ลักษณะของต้นนะครับเป็นการ เสียบยอดนะครับนี่ครับ อันนี้เสียบยอดน่าจะติดแล้วนะครับ มาดูลักษณะใบก็โอเคนะครับเขียวดี แต่ดูตรงนี้ครับ เพี้ยครับ น่าจะเป็นเพี้ยแป้งนะครับเพี้ยแป้งเต็มเลยนะครับแล้วก็ มดนะครับนี่ มดกับเพี้ยนี่เขาจะอยู่ด้วยกันนะครับอาศัยอยู่ด้วยกัน มดเนี่ยเขาจะ คาบเพี้ยมา พอเพี้ยนี่เขาจะ มาเกาะกิ่งเราอย่างนี้ใช่ไหมครับมาเกาะใบปุ๊บเพี้ยเขาก็จะเหมือนขี้ออกมาครับขี้ออกมาปุ๊บ แล้วมดอ่ะมันก็จะไปกินขี้เขา มันเป็นแบบ อาศัยซึ่งกันและกันนะครับ รู้สึกว่าเพี้ยนี่เยอะมากครับขาวนะครับ เป็นทั้งสองต้นเลยนะครับ ต้นนี้ก็มีนะครับเนี่ยครับ แต่ก็โอเคครับเดี๋ยวมาฉีดน้ำก็น่าจะหาย เมื่อเราได้ต้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพักต้นเขาสัก 2-3 วันนะครับอันนี้ผมเตรียมดินไว้ประมาณสัก2 อาทิตย์นะครับ ก็มีดินผสมแกลบแล้วก็ปุ๋ยคอกนะครับ มาดูตรงนี้นะครับอันนี้ผมแกะดูแล้วผมเจอรากขดนะครับเนี่ยครับ รากขดนี้ผมจะตัดทิ้งเลยนะครับ ตัดทิ้งนะครับเนี่ย ขดเยอะมากครับเนี่ย ถุงมันน่าจะเป็นถุงไอ้ ถุงมันสั้นนะครับ ก่อนปลูกผมก็จะ ลองด้วยมูลไส้เดือนนะครับนี่ครับอันนี้มูลไส้เดือนนะครับ ยังมีตัวไส้เดือนอยู่เลย เสร็จแล้วก็ปักหลักช่วยเขานะครับเพราะว่าต้นเขายังเล็กนะครับ กันลมนะครับต้นเขาเล็กกันลมลมมันแรง ตัวนี้จะยังไม่แก่นะครับเดี๋ยวรอ ต้นเขาแตกยอดดีๆก็ติดดีๆก็ ถึงจะแก่นะครับ โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ เดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตต้นนี้ให้ดูนะครับ